ก็ตรงนี้เป็นวัดคลองสามแยกนะครับ น้ำเข้าแล้วนะครับนี่คือกำแพงวัดคลองสามแยก อันนี้ก็คือถนนวัดคลองสามแยกนะครับส่วนคลองนี้คือเขาเรียกว่าคลองห้วยดินนะครับ ก็น้ำมาสูงแล้วตอนนี้ ย่านบังอยู่นะยังไม่เห็นอันนี้คือวัดคลองสามแยก ก็เรียกรวมๆไปนะครับตอนนี้ก็เรียกถนนวัดคลองสามแยกชุมชนวัดคลองสามแยกนะครับ น้ำเริ่มเข้าบ้านเรือนผู้คนแล้วนะ เนี่ยตรงนี้คือคลองเลยนะครับ ตรงนี้น้ำมันเยอะแล้วเขาเรียกคลองห้วยดิน ตรงไปเรื่อยๆหลายกิโลก็เป็นวัดพระนอนจักรีนะครับขวามือก็เป็น บ้านบางคนทีที่เอามาแต่งเพลงลูกทุ่งอ่ะ นี่คือคลองห้วยดินนะครับน้ำมันล้นแล้ว ทีแรกน้ำมันยังพร่องอยู่เลยนะครับ นี่ คลองห้วยดินเดี๋ยวผมจะให้ดูบนสะพาน ให้ดูบนสะพานก่อน อันนี้คือคลองห้วยดิน นี่คือพระคลองสามแยกก็มีพระศิวลีองค์ใหญ่อยู่นะครับนี่ประตูทางเข้าเป็น สีทองเลยนะครับ <coughs> เห็นไหมพระศิวลีองค์ใหญ่ ทางเข้าวัดคลองสามแยก เอาเขียนป้ายว่าน้ำท่วมครับดูว่าเราจะไปได้แค่ไหน น้ำท่วมแล้ว นี่ฮะคลองห้วยดินน้ำมันสูงแล้วนะครับ นี่ฮะน้ำเริ่มท่วมแล้ว นี่ก็กอกทรายกันแล้วครับ ก็มาจากคลองห้วยดินเป็นหลักนะครับตรงเนี้ย นี่ทำข้าวหลามกันเนี่ยคลองห้วยดินตรงนี้ครับเนี่ย แอมเมอร์ SP ถามว่าน้ำท่วมเท่าปี54ไหมนะ โอ้ยทำท่ามันจะหนักกว่าแล้ว มันตอนเนี้ย คือถ้าเราจะเอาเป็นภาพรวมทั้งประเทศนะภาพรวมทั้งประเทศมันก็ยังไม่เท่าปี54แต่มันใกล้เคียงปี54แล้ว ถ้าเราวัดจากภาพรวมทั้งประเทศ แต่ทีเนี้ย มันต้องดูว่าบางพื้นที่มันจะแยกไปไงอย่างสิงห์บุรีเนี่ยมันเป็นตัวหนักมาตลอดอยู่แล้วสิงห์บุรีปีนี้หนักกว่า54แล้วตอนนี้ ถ้าเอาแค่พื้นที่สิงห์บุรีเนี่ย มันหนักกว่าปี54แล้วนะ อันนี้คือคลองห้วยดิน แต่ถ้าเอาวัดเป็นระดับประเทศเลยนะรวมทั้งประเทศมันก็ยังไม่ถึงปี54อ่ะทั้งประเทศอ่ะ แต่คราวนี้ การหนักเบาของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ย มันมีตัวแปรอยู่แล้วตัวแปรมันก็คือการกันน้ำไงสร้างคันดินสร้างพนังกั้นน้ำตรงนู้นตรงนี้ มันก็ มีผลต่อทิศทางการไหลของน้ำ ใช่ไหมมันก็ทำให้ ไอ้บางจุดที่ไม่เคยท่วมเนี่ย ปี54ไม่ท่วมเนี่ยปีนี้ท่วมเฉยเลยเนี่ยทั้งที่ ปี54โดยภาพรวมเนี่ยมันหนักกว่า แต่บ้านเขาไม่ท่วม แต่บ้านเขามาท่วมเพราะอะไรก็เพราะว่าตัวแปรไงการสร้างพนังกั้นน้ำการกั้นน้ำต่างๆมันจะบังคับทิศทางน้ำทำให้บ้านที่ไม่เคยท่วม มันดันท่วมเฉยเลย นะแต่นั้นคือถ้าถามในภาพรวม โอ้ตรงนี้อีกาเยอะเลยครับมึงธรรมดาหายากแล้วอีกามารวมอยู่นี่เต็มเลยครับยังไงครับ <laughs> เป็นลางร้ายแบบน้ำท่วมเยอะ คือถ้ามาดูภาพรวม ทั้งประเทศนะ ปี54นะยังหนักกว่าปีนี้ แต่ถ้าดูเป็นพื้นที่เอาสิงห์บุรีตอนนี้นะสิงห์บุรียังหนักกว่าปี54แล้วเนี่ย หลายจุดหนักกว่าปี54แล้ว อันนี้ท่วมต้นในนี่ต้นอ้อยมาแล้วครับเนี่ยต้นอ้อย แอมบอกว่าที่นี่ก็สูงก็ถึงขั้น2อยู่ บ้านข้างในริมน้ำเหมือนน้ำเปลี่ยนทิศทางอยู่ใช่ฮะน้ำเปลี่ยนทิศทางแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่มีผลจากการที่เจ้าหน้าที่ เขาไปกั้นน้ำไงเขาไปสร้างพนันเอาแบ็คโฮไปขุด ด้วยเหตุผลว่าจะการเขตเศรษฐกิจหรือว่าการชุมชนตรงนั้นตรงนี้แล้วแต่เขาวางแผนกันมา ใช่ไหมเพราะเขาวางแผนกันมาว่าเขากั้นตรงนี้ยาวอะไรอย่างเงี้ย มันถ้ามันถามแต่ละพื้นที่ก็ตอบแต่ละพื้นที่ถ้าถามสิงห์บุรีหลายพื้นที่โดนหนักกว่าปี54เพราะที่คนรู้จักหลายคนนะปี54เขาไม่โดน แต่ปีนี้ปี65เนี่ย มันโดนเฉย นี่ครับนาเนอหมดแล้ว เส้นนี้ก็เป็นถนนใหม่เหมือนกันนะครับเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีหรอกแต่ก็ใหม่หลายปีแล้วอันนี้คือคลองห้วยดินนะครับ คลองห้วยดินเมื่อก่อนมีเรือผ่านนะสมัยมีเรือสำเภาจีนนะครับมีเรือจีน เป็นเรือของเรียกสำเภาสำเภาจริงไม่ต้องแล่นในทะเลแต่เป็นเรือจีนสมัยก่อนมีเรือสินค้าจีนผ่านได้อะ ตามตำนานเนี่ยคลองเนี้ย มันยาวไปไหนต่อไหนเลยเนี่ยครับ เนี่ยฮะ ปี54คือถนนเนี้ยมันผ่านไม่ได้เดี๋ยวผมว่าผมผ่านได้ตลอดสายผมดูแล้วอ่ะ ถ้าผ่านไม่ได้ข้างหน้าผมก็ต้องเลี้ยวกลับมันไกลด้วยแต่คิดว่าผ่านได้ดูแนวแล้วเนี่ยนะ ยังผ่านได้ มันก็ เป็น10 กิโลในเส้นเนี้ย นี่ดูนี่ฮะ อันนี้คือนาชาวบ้าน นี่อันเนี้ย สูงเลยมันเป็นน้ำที่ เลยมาจากห้วยจระเข้ฮะ เนี่ยครับมันเชื่อมไปกับพวกห้วยจระเข้ทางนู้นอ่ะเส้นบางอาจารย์นู้นอ่ะแน่นอนเลยอันเนี้ย 100% เพราะว่าน้ำจากห้วยเข้ที่ผมไปดูมามันก็ยังไม่ลดเพราะห้วยเข้มันก็ถูกเติมจากไอ้ตรงที่แตกที่ดอนกระต่ายอ่ะ แล้วแม้จะปล่อยน้ำผ่านใต้สะพานใต้ถนนมาเดี๋ยวแล้วมาเข้าทุ่งเนี่ย มันก็ไม่ลด ห้วยเข้ที่อยู่กันเมื่อกี้เนี้ยผมก็ผ่านมาเนี่ย เก่าๆถึงแม้จะพร่องมาทางเนี้ยนะน้ำมาเติมกันอยู่ตลอดเวลาไง นี่ดูห้วยดินสูงขึ้นผิดหูผิดตาเลย นี่น้ำล้นถนนมาเลย แอมบอกว่าเอเปกที่จะจัดเดือนพฤศจิกายนด้วยรัฐต้องทำทุกทางไม่ให้เสียหน้าไม่ให้น้ำท่วมบริเวณงานและก็กรุงเทพนะ นี่ครับพอมาถึงต้นกัมปูแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับแค่มาถึงต้นกัมปูเฉย เนี่ยมันจะเดือดร้อนหมดครับสงสารพวก หมาแม่ลูกอ่อนนะถ้ามีมันออกลูกอยู่นะ โอ้ จะจมน้ำเอา อีกาเยอะเลยมาจากไหนธรรมดาหายากครับนี่เจอ3ตัวตรงนี้มันแย่งข้าวหมากินอีกานี่ หายากแล้วนะความจริงอ่ะ ดูหนึ่งฮะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นนะของจริงมันหญ้ามันบังดูงี้ดีกว่า เนี่ยผมเคยมาปล่อยปลาที่นี่ นี่เจอลูกคอกลูกคอกนึกว่าช่อนเปล่า เห็นไหมฮะลูกคอก นี่ลูกคอกเนี่ย แม่งอยู่ไหนไม่รู้ นี่ลูกคอกปลาช่อน นี่แหละห้วยดินของห้วยดินที่เคยมีตำนานเรือสินค้าจีนผ่าน เนี่ย ผมมาปล่อยปลาที่นี่เคยมาปล่อยปลาที่นี่ โหมันล้นจะถึงถนนแล้วอะ มันก็รับน้ำมาจากทางนู้นอะยุ่งแล้วงานนี้ยุ่งแล้ว ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันจะเข้าหลังบ้านผมด้วย ตอนนี้ก็มีบ้านคนอยู่เหมือนกัน ก็มิดไปแล้ว นี่ดูนี่ คลองห้วยดินเส้นนี้มีผลต่อบ้านเรือนหลายนะ มีผลกระทบต่อบ้านเรือนผู้คนตรงนู้นเยอะนะฮะ นี่คือนาไปแล้วอันนี้คือรับน้ำจาก นู่นแหละ ดอนกระต่ายนะครับก็คือเชื่อมโยงกับแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะอันเนี้ยนาที่ท่วมเนี่ย นี่ละ โอ้เยอะเลยฮะเยอะสองฝากฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็มาจากนานี่บีบมานี่เต็มเลย นะฮะนู้นก็มาจากไอ้คลองห้วยดินนะครับถนนนี้ถูกขนาบด้วยสองข้างไม่ช้าคงท่วมบนถนนแล้วงานเนี้ยเพราะปีก่อนๆมันก็เคยอยู่ อันนี้มาจากห้วยจระเข้นะครับที่มันพองมามันไหลมาจากห้วยจระเข้ ที่โดนท่วมเพราะว่าถนนเส้นบางกระจันสายนั้นน้ำมันไม่ได้ข้ามถนนนะน้ำมันลอดใต้สะพานที่มันมีท่อระบายอันเบ้อเร่อเลยอะ ที่ผมเคยไปไลฟ์มา แล้วมาออกทุ่งมาเนี่ยอันนี้คือต่อจากนู้นเลย ต่อกันเลยครับ เห็นเนี่ยก็วัดยวดนะ เนี่ยน้ำนาเนี่ยคือรับน้ำมาจากไอ้ตรงดอนกระต่ายนู่นเลย แล้วคราวนี้ ฝั่งนี้ก็คือคลองห้วยดิน น้ำก็เยอะแล้วโอ้โหน้ำเยอะแฮะ ผมบอกปีนี้สิงห์บุรีหลายจุดโดนหนักกับปี54คนที่ไม่เคยท่วมก็ท่วมอ่ะ เนี่ย มาถึงนี่แล้วล้นแล้วทีแรกเรายังว่าอุ้ยมันไม่ ยังไม่เท่าไหร่เนี่ยเขาคงเห็นว่าน้ำคลองมันยังไม่เยอะไงตอนที่ผมบอกว่ามันยังไม่เยอะเขาก็คงเห็นแล้วก็เลยเจตนาปล่อยมานี่เลยไงอันไหนที่ยังพองอยู่เขาก็ปล่อยมาให้เลยไง อันไหนที่น้ำน้อยก็ใส่จัดให้เลยไง เพราะว่าจะได้ระบายรับมันไปไงอันนี้ทีแรกมันยังน้อยอยู่นะเนี่ยห้วยดินอันนี้มันเยอะแล้วเนี่ยตอนนี้มันเยอะแล้วเนี่ย อันนี้เส้นนี้มีผลกระทบสูงกับบ้านเรือนผู้คนที่อยู่ทางนู้นนะครับข้างหน้านะครับ เพราะว่าคลองนี่มันยาวลอดใต้สะพานนู้นไปนู้นเลยเนี่ย จะไปเจอนาทางนู้นอีก นี่ก็ปิ่มถนนแล้วเนี่ยอันนี้มาจากดอนกระต่ายอ่ะ เชื่อมมาจากห้วยจระเข้นู่นแหละ โน่นงูครับงู ครับไม่ใช่ตัวเงินตัวทองครับชัดเลยงูรู้เลย หัวเล็กงูแน่ๆ ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ